เพื่อนๆของผู้วายชนนะครับ นี่คือเพื่อนๆของผู้วายชนครับอำลาคุณพ่อ นะครับ เพื่อนๆก็เสียใจเนาะแทนคุณพ่อด้วย แล้วที่เสียลูกชาย ไปในครั้งนี้นะครับ นะครับเพื่อนๆของลูกชาย นะครับก็ ลาอำลาคุณพ่อนะครับ
กลับไปนะ ไม่ไหวเหนื่อย
เป็นคุณตาปีนี้เท่าไหร่อายุเท่าไหร่แล้วคุณตา
14ครับ
74อย่าบอก74ได้บอก55 <laughs> เนาะ ครับ เพื่อนๆเขาก็ยังอะไรอาวรณ์เนาะ นะครับการจากไปของเพื่อน นะใครจะคาดคิดเนาะ เหตุการณ์อย่างนี้
นี่ยายก็เนี่ย
ไหนเนี่ยยายเหรอ อ๋อเป็นยายเหรอครับยายเดี๋ยวก่อนยายหมายความว่าเป็นลูก เป็นยายเป็น แม่ อ่า แม่น้องลินคนที่เสียไปเนาะใช่ป่ะเออครับ วันนี้แม่เนาะ นี่หลานก็ยังเหลือหลานอีกคนนึงใช่ไหม เออเหลือหลานอีกคนนึง
ไอ้ออโน
อืม ครับน้องก็เสียใจด้วยคุณยายเนาะ นั่นนะ แล้วคุณแม่ ครับสบายดีนะ
บายดี
เออคุณยายคุณแม่คนนี้ไปไหนก็เจอกันประจำ <laughs> ยังแข็งแรง ไป ปีหน้าเท่าไหร่
ปีเนี้ยก็75แล้วอ่ะ74ไม่ตายแล้ว
เออ
75ไม่รู้
<laughs> เนาะ
ไม่รู้จะวันไหน
<laughs> อย่าเพิ่งด่วนตายครับ อย่าเพิ่งด่วน
อยู่กันหลักๆค่ำครับไม่ต้อง
นะครับเนาะ เรายังไม่ถึงแล้วเรายังมีลมหายใจอีกนานไม่มีโรคมีภัยสักอย่างพี่ ดูแล
โรคภัยก็มี
โรคภัยไข้เจ็บเนาะอย่าให้มาเบียดเบียน
มันก็
ดูแลครับ
มีตลอดโรคภัยในตัวนะมาเองมันมาเองมัน
นะ <laughs> มีแบบมันมาเองอะเนาะ วัยถึงวัยไง
เบาหวานความดันไขมัน
ครับถึงวัย
โรคไต
เราก็
โรคไตก็มาเองมันเนี่ยเรากินยามาก
อืม ครับ
กินยามาหลายปีแล้ว
ถึงวัยก็ลองนั่นเนาะ
หมอก็ถามไงว่า
เออ
ป้าเคยกินยาแก้ปวดไหม
อืม
บอกไม่เคยกิน
เออท่านนอง เสียใจด้วยนะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับนะฮะเนาะแหมใครจะคาดคิดเนาะ จะมาด่วนเร็วขนาดนี้เนาะ
ก็ไปอยู่ตายก่อนน่ะ
ครับ
ปล่อยยังตายลูกตายแล้ว
นั่นเลยฮะ
แต่อายุ
เขาสัญญามาแค่นี้
น่ะ
แล้วก็ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้
ฮะ
นะครับงั้นเราก็เนาะต้องทำใจ
จะถึงบ้านอยู่แล้ว
ก็ถึงบ้านอยู่แล้วนะมะใช่ มีคนเห็นว่าเขามาสองคนไม่ใช่เหรอเห็นใครว่าเห็นว่ามีมาสองคน
ก็ไม่รู้ เห็นเขาพูดกันนี่ครับ
เขาว่า
มากับผู้หญิงใช่ไหม
ฮะ ฮะเห็นเขาก็พูดกันนะ
เออ นั่นแหละก็ว่าเอ๊ะ
พอไปหาจริงไม่มี
แล้วไม่เบรกเลยรถอ่ะ
ฮะ
คนที่เขามองหันหลังเขาเห็นผ่านไปแล้วก็มองหันหลังไปเนี่ยไปดูเนี่ยเอ้า วิ่งดิ่งแยกเยิกไม่มีการเบรกเนี่ยเอ้า โน่นะเขาแสดงว่าเขามาเต็มที่
ครับ
อืม ก็ว่าไป
เห็นบ้านก้อนอ่ะว่ามาเร็ว
อืม แม่ก็
ที่มันคนติดกับบ้าน
อ๋อ เขาตั้งแต่หน้าวัดนะตรงนี้มาแล้วตรงเนี้ยไอ้กุ้งขายของอ่ะเขาบอกไงเขาว่า อืม
ยาเหลืองสายตา
อืมครับครับโชคดีนะครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปก่อนครับผม กลับก่อนครับพี่ครับกลับก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ กลับก่อนกลับก่อนอ้าวเฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ย คนนี้น้องหรือพี่วะ น้องเหรอ ฮะ คนไหนน้อง เหรอ คนไหนคู่แฝดหนาคู่แฝดไปไหน อ๋อไปแล้วเหรออ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวขาไปก่อนว่าเองได้ข่าวยังอ่ะ อืม